รัฐบาลเขาบอกว่าถ้าเราอายุถึง สิบสี่ เมื่อไหร่อ่ะเราต้องเป็นวัยรุ่น taste ดีโดยอัตโนมัติไหนเธอลองเรียกว่าคุณน้าให้ฟังประโยคนี้ได้ไหม เออคุณน้าเรียกไม่ไม่อันนี้ถ้าเธออยากเป็นวัยรุ่น taste ดีเธอต้องเรียกเราว่าคุณน้า
ก็เราไม่อยากเป็น
เธอต้องเป็นมันเป็นแฟชั่นเธอต้องมันเป็นแฟชั่นเธอต้องพูดถ้าเธอไม่พูดเธอจะตกแฟชั่นเธอขาเลิกขี่หัวไอ้แว่นได้ไหมคะเลิกได้ไหมคะไอ้แว่นนั่นน่ะฮะไอ้เวนนั่นน่ะไม่ไหวแล้วไอ้แว่นมันตัวตัวกูไหมมึงนอกจอกูไหมเธอขากลับมาก่อนเธอขาแม่ไมโครเวฟ เดินอย่างนั้นไม่ได้ใครสั่งใครสอนเนี่ย
เธอก็เก่งในแบบของเธอนะ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมใจร้าว วัยรุ่น taste ดีนะครับผม ไม่ทราบว่า มีใคร อยากจะเป็นเธอขาเล่นอาญา และขี่หัวผมเอราดอร์ ไหมครับถ้าถามว่าผมชอบกินอะไรงั้นเหรอผมกินอะไรก็ได้ที่เธอขาเป็นคนทำ และผมก็ชอบไปหอศิลป์ไปยืนดูศิลปะผมดูแล้วผมรู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างสวยงามยิ่งนักเลิกพูดจาเพ้อเจ้อเถอะสวัสดีครับ ผม ใจร้าว วัยรุ่น taste ดีนะครับผม <laughs> ใช่เลยใช่ต้องเปลี่ยนชื่อว่ะต้องเปลี่ยนชื่อต้องเปลี่ยนชื่อต้องเปลี่ยนชื่อจริงๆ ชื่อนี้ถูกใช้ไปแล้ววัยรุ่น taste ดีไม่ได้หรอวัยรุ่น taste ดีหนึ่งเก้าหนึ่ง สวัสดีครับผมวัยรุ่น taste ดีหนึ่งเก้าหนึ่งคนเรียกผมว่าพ่อไมโครเวฟ วันนี้ผมจะมาหาอาญาในการขี่หัวซึ่งตัวผมนั้นจะเล่นฟลอเรนติโนในการรำโชว์ทุกคนนะครับ แล้วจะดูนะครับผม ว่า ผมนั้นโหดเหมือนในไฮไลท์ที่ผมตัดลงหรือเปล่า ต้องได้เล่นฟอร์เรนวะทุกคนต้องเล่นฟอร์เรนวะไม่ได้ทุกคนต้องได้เล่นฟอร์เรนนะจะว่าต้องหาโหมดธรรมดาเว้ยใช่ป่ะ นี่ไหมสวัสดีนะขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับแต่ผมผมเล่นเป็นแค่ฟอร์เรนนะครับยังไงถ้ามีอาญาก็จะดีมากเลยครับ
ค่ะ
นั่งเล่นอาญา
มิวผูก
อ้าวทำไมห้ามเล่นอาญาครับเมื่อกี้มีคนบอกว่าห้ามเล่นอาญาครับ
ไม่หนูบอกว่าให้ไอ้หน้าเล่นอาญา
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับงั้นสบายเลยครับถ้าอาญาผสมกับฟอร์เรน taste ดีของผมรับรองว่าชนะแน่นอนครับไปครับ
โอเคค่ะมาเลย
ก่อนนะ
วัยรุ่น taste ดีเอ่อให้ให้ให้ผมเล่นฟอร์เรนได้ไหมครับเล่นเล่นเป็นตัวเดียวเลยครับดูชื่อผมไม่พี่ดูชื่อผมวัยรุ่น taste ดีหนึ่งเก้าหนึ่งถ้าถ้าอาญาไปกับผมรับรองครับว่าเราจะไม่มีทางแพ้ใครนะครับไว้ใจผมได้เลยครับ
โอเคค่ะ
นะครับเรียกผมว่าพ่อไมโครเวฟนะครับผม
เอ๊ะว่าไมโครเวฟมาสั่น
เธอขาเรามาสู้ไปด้วยกันนะ ไอ้เหี้ยจักรจี้ไอ้เหี้ยจักรจี้ชิบหายไม่ได้วะไม่ได้เหมือนทีมตรงข้ามเนี่ยเขาอยากจะลองกับผมนะเขากดฟอร์เรนมาชนผมเลยเดี๋ยวถ้าเอ่ออาญาเวลสี่เมื่อไหร่มาขี่ผมเลยครับแล้วถ้าอยากจะหลับก็หลับเลยครับเดี๋ยวผมแบกเองครับ
ไม่จะหลับ เขาพูดแล้วนะอยากหลับอยากหลับเลย
อืมใช่
เขาพูดแล้วนะ
ต้องเงียบๆต้องไม่พูดเยอะต้องไม่พูดเยอะเน้นเน้นลำโชว์เน้นลำโชว์อย่างเดียวแม่แล้วเรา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 ถอยก่อนได้ครับตอนนี้เขาเขามาเยอะเดี๋ยวเรารออาญาเบลสี่ก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้ครับมาครับอาญามาครับขี่หัวเลยครับมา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 ครับ
นะ
ฮะ
กูจะตายดิ
ตึงว่ะพวกนายก็เก่งในแบบของพวกนายนะเก็บไปสองดิเก็บ double kill ไปดิโคตรตึงตึงกระจัด ไอ้เหี้ยโคตรดึงดึงช้าๆ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลำเกือบตึงแล้วทุกคนแต่มันเยอะเกินไอ้เหี้ยเสียดายเสียดายมากเลยเมื่อกี้ผมผมลำเก็บได้หมดเลยด้วยถ้าไอเทมมันพอเธอนะครับเดี๋ยวเรา
มิว
เราค่อยๆเล่นผมว่าเราฟาร์มสู้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมาเยอะมากเลยอันนี้อันนี้อันนี้เธอขายอายุเท่าไหร่
เขาพูดว่าอะไรนะมิว
เขาบอกว่ามึงอายุเท่าไหร่
สิบสี่ไงสิบสี่
ฮะสิบสิบสี่เหรอสิบสี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ต้องเป็นวัยรุ่น taste ดีแน่นอนเลยปกติชอบไปหอศิลป์ไหมคะ
พอดีว่าอยู่ต่างจังหวัด
อ๋องี้ถ้ามากรุงเทพก็อย่าลืมมาหอศิลป์นะสวยงามมากถ่ายรูป taste ดีแน่นอน ไอ้เชี่ยโฟเลตัวนี้ act เชื่อป่ะไอ้โฟเลตัวนี้เอามาเอามา act สาวเหมือนกันไอ้ที่นี่เอามา act ชัวร์ไอ้เชี่ยนี่เป็นวัยรุ่น taste ดีแน่นอนไอ้นี่มันลำหวยอันนี้มันลำโหดอยู่ นายก็เป็นวัยรุ่น taste ดีเหรอฟอร์เรนชัวร์เยี่ยชัวร์
นายก็เป็นวัยรุ่นเทส พอเด็กเขาคุยอะไรกัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือ
เรื่องเทสดีคืออะไรอ่ะ
มันมีมันมีนี่ครับเขาเขาฮิตเกี่ยวกับความเป็น taste ดีอะครับ
ว่าแต่เทสดีไว้ว่าอะไรอ่ะ
อ่าเป็นว่าเป็นคนที่อร่อยครับ
ฮะ
ก็ taste taste แปลว่ารสชาติครับ taste ดีก็แปลว่ารสชาติอร่อย
เขาเป็นคนที่อร่อย
ใช่เขาเป็นคนอร่อยไม่แต่คือเอาง่ายคือพอพอเป็นพอเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับมันดูเท่ไง taste ดีแต่พอไปเป็นไทยมันดูไม่เท่จริงไหมครับ
ก็จริงอ่ะ
อ่าฮะเพราะเราจะเลยบอกว่าเราเป็นวัยรุ่น taste ดีอย่าแปลคิดซะว่าใครพูดอะไรมาเราก็พูดตามนู่นอย่าแปลเท่มันเท่กว่า
ผมเรียกว่าชิม
อ่าเออประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่อาบอาบน้ำแล้วนะเนื้อผมไม่เหม็นนะอาบได้กินได้เพราะผมคือ วัยรุ่น taste ดีครับเออเธอขาเลิกเลิกขี่หัวไอไอโรมิงตัวนั้นได้ไหมคะ
โอ้เพื่อนจะตายนะเมื่อกี้อ่ะ
ขี่กูจะตายขี่หัวกู
ใช่ใช่ใช่จริงไหมขี่เราดีกว่าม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 านี่มา ใช่ใช่ใช่จริงไหมขี่เราดีกว่าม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 านี่มา ไม่ใช่อันนี้อันนี้กวนใช่ไหมเธอขาเธอเธอขากวนเราใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มัน
นี่นี่ขี่นี่ขี่วัยรุ่น taste ดีคนนี้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ไหวแล้วเราจะเป็นวัยรุ่นเกี้ยวกาดแล้วนะเราจะเป็นวัยรุ่นเกี้ยวกาดแล้วนะ
คือเป็นมีสีสี
ไปแล้วกูไปเล่นคนเดียวแล้วกูไปแล้ว
ก็มันคุณผิดน่ะ
โอ้จะตายแล้วนะโอ้
ไหน
ไม่ต้องเลยเราอยู่คนเดียวได้เธอไม่ต้องเลยเราสามารถ taste ดีคนเดียวได้เอาป่ะเมียติเมียติป่ะเมียติป่ะ
กู
ไอ้เชี่ยไม่ตายทั้งตัวเลยวะ
ก็ขี่ทุกคนแหละ
งอนแล้ว
โอ้กูเรียกขี่คนเก่งนะไม่ใช่เก่งทุกคนไง
ผมงอนอยู่นะไม่ได้เก๊กนะ
หายแล้ว
ไม่เรียก
ไม่ได้เก๊กเศร้าอยู่งอนแบบวัยรุ่น taste ดีอายามา
ไม่ใช่
ครับมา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 ครับอุ้ยเหี้ย
เอ้า โอ้ยเอ้ยลืมไปว่าเราเราอุตส่าห์ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่
อ๋อเออพี่อายุสิบห้าครับใกล้ๆกันเลย พี่แค่พี่แค่เก๊กเสียงเพื่อให้มันดูแบบว่าเป็น taste ดีเสียงพี่หล่อไหมอันนี้อันนี้พี่ถามตรง
ก็รออยู่
อืมพี่สามารถทำเสียงหล่อกว่านี้ก็ได้นะ โอเคเตรียมเตรียมชมพี่นะเตรียมชมพี่นะ อืม ไหนชมพี่สักหนึ่งประโยคสิ อ้าวชมสิรออยู่รออยู่เก๊กอยู่ถ้าไม่ชมจะไม่ไปไหนอ่ะพูดแค่นี้ไม่ชมไม่ไปไหน
ไปเลย
กลับมา เสียทรงวัยรุ่น taste ดีหมดไอไอไอแว่นไอไอแว่นนี่มันมีอะไรดีฮะฮะไอแว่นนี่มันมีอะไรดีฮะ
ก็เพื่อนจะตายไงก็เราต้องเราต้องช่วยเพื่อนก่อนไงแต่เราใช่ไหม
ไม่ใช่ใจร้าวนี่คือพ่อไมโครเวฟเธอขาลุยนะคะ
ไอ้หน้า
ลุยนะคะเธอขาอติค่ะเธอขาอติค่ะ
หน้ามีคนโทรมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
เธอขาเลิกขี่หัวไอ้แว่นได้ไหมคะเลิกได้ไหมคะไอ้แว่นนั่นน่ะฮะไอ้ไอ้เวนนั่นน่ะไม่ไหวแล้วไอ้แว่นมันตัวตัวกูไหมมึงนอกจอกูไหมเธอขาสนใจขี่หัวนอนแล้วไปสองห้าไหมสนใจไหมขี่เราแบบขี่จริงๆอ่ะไม่ใช่พอไฟปุ๊บกระโดดลงมาไม่ใช่แบบไปแกะเราเห็นนะไปแกะเรากี้เราเห็นนะแต่เราไม่พูดเลยนะ
เฮ้ย ไม่เราไม่ได้กระโดดลงไปมือเราแค่นั้นแล้วมันปิ้ว
เดี๋ยวนี้หากเป็นคนโกหกแต่เมื่อไหร่เนี่ยเราจะฟ้องฝ่ายปกครองเราจะฟ้องฝ่ายปกครองของเธอเธอโดนแน่
ฟ้องเลย ไม่รู้จักหรอก
บอกไปพ่อเป็นผอ
โอ้ยโทษโทษครับโทษครับเขาบอกโทษครับเราเราเราตีเราตี dark ก่อนเนี่ยเราตี dark ก่อนมาไอ้บักยอนบักยอนมานี่บักยอนบักยอนมาตี dark บักยอนน้องมิวครับน้องมิวครับมาตี dark ครับน้องมิวครับ
ก็อยู่ที่นี่
ไม่ทันแล้วครับน้องมิวครับ dark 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 กลับบ้านเก่าแล้วครับ
ว่าแต่ของรู้เนี่ยมันคืออะไรวะ
น้องเอ่อไม่รู้จักของลมจริงๆเหรอเธอขาจริงจริงจังปะเนี่ย
ก็เราเพิ่งเล่นนะ
อ่าเธอขากดมาตรงที่ที่เขาว่าโจมตี
โจมตีแล้วก็
อ่าแล้วก็เริ่มมาล่างสุดเริ่มมาล่างสุดเลยนะอ่าเธอขาเห็นเขาว่าบิดเบดไหม
อะไรนะ
บิดเบดที่มันเขียนว่าโจมตีติดสายฟ้า
ไม่เห็น
เฮ้ยอันล่างสุดอะเธอเลื่อนโจมตีแล้วเธอเลื่อนลงมาล่างสุดอะที่มันจะอยู่ข้างๆกรงเล็บอะที่จะเป็นดาบแล้วมีสายฟ้าดาบสีเหลืองแล้วมีสายฟ้าเธอออกอันนั้นแหละ อ่าตอนใช่ตอน skill เธอติดสายฟ้าแต่ตอนเนี้ยเธอขี่หัวเราก่อนแล้วเธอจะไปซื้อ item อะไรก็เรื่องของเธอใช่อันนั้นแหละเธอออกนั้นแล้วเธอจะเก่งมากแต่ตอนนี้เธอขี่หัวเราก่อนเร็วๆเอ๊ะตัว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 นอกจอปะแม้ว่าเราจะเป็นพ่อไมโครเวฟเราก็เราก็แพ้ได้นะ
โจมตีติดสายฟ้านะ แค่มันเลยอะ
เธอเธอเธอ ulti ก่อน ulti ก่อนโอเคป่ะมี ulti ป่ะมี ulti ป่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ไหนเธอลองเรียกว่าคุณนับให้ฟังประโยคนี้ได้ไหม
คุณน้าเหรอ
เออคุณนับ เร็วไม่ไม่อันนี้ถ้าเธออยากเป็นวัยรุ่นเทสดีเธอต้องเรียกเราว่าคุณนับ
ก็เราไม่อยากเป็นเลย
เธอต้องเป็นมันเป็นแฟชั่นเธอต้องมันเป็นแฟชั่นเธอต้องพูดถ้าเธอไม่พูดเธอจะตกแฟชั่น
ไม่รู้
อ่ะมิวมิวตีเลยมิวนั่นแหละนั่นแหละตีเลยตีเอาป้อมแตกนะถึงแม้ว่าตัวเองจะตายก็ต้องตีให้ป้อมแตกไปตีเลยเออเออเออ
อันนี้ปะ สมุดสมุดอันไหนสมุดวะ
ไม่ต้องไม่ต้องออกสมุดอ่ะแล้วเราก็ออกไอ้นี่เธอขากดกดคำว่าสนับสนุน item อะสนับสนุน
สนับสนุน
อ่ะแล้วเธอเธอเธอกดสีฟ้า
แล้วก็อันไหน สีฟ้าเนี่ย
โอ้ดูสีฟ้าไม่ออกหรอมันมีอยู่สามสีนะมีเหลืองฟ้าแดงอะ
อันนั่นแหละแล้วเอาอันไหน
อ่ะแล้วก็เอาอันแรกกดอันแรกที่เป็นรูปโล่ เธอขากลับมาก่อนเธอขาแม่ไมโครเวฟ เดินอย่างนั้นไม่ได้ใครสั่งใครสอนเนี่ย
เรียกว่าขอโทษเราเดินคืนไปหน่อย
อันอันอันนี้อันนี้คืออยู่ด้วยกันสามคนไหมครับ
ยังไงอ่ะ
ไม่ถ้าอยู่ด้วยกันสามคนจะได้ให้เพื่อนหยิบมือถือไปออกให้แทนไง
ไม่
เออเออเธอขาเธอขาขี่หัวเราก่อนค่ะเราจะไปซื้อ item แล้วก็ทำค่ะ
พี่เป็นคนใต้เหรอ
ไม่พี่เป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพทั้งตัว เหยียดแมมไอ้บัตเตอร์ไฟคุณดูว่ามึงจะเก่งเหยียดแมมช่วยด้วยเหยียดแมมช่วยด้วยเหยียดแมมเหยียดแมมเหยียดแมม
แล้ว
เอาแล้วพี่เข้าไปทำไม
ไม่พี่พี่ถอยไม่ได้พี่ไม่รู้ทำยังไงโอ้โอ้คีร่าไปคีร่าไปรายการดึงไว้ย้อนมิวมิวไปตายมิวมิววิ่งไปตายมิวจริงๆมิวมิววิ่งไปตายมิวไปคีร่าตีป้อมคีร่าตีป้อมเร็วไปเร็วคีร่าตีป้อมภารกิจอสุกิจอย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่งพิมพ์ตีป้อมก่อน
มึง
เออ
มันเป็น
แม้ว่าของจะไม่เสร็จจะไม่เป็นไรแต่พวกเธอได้เข้าสู่สมาคมวัยรุ่นเทสดีแล้วดีใจด้วย
เย่ดีใจจังเลย
ก่อนที่จะเข้าอยากเข้าไหมอยากเข้าไปชมรมวัยรุ่นเทสดีไหม
เกือบจะอยาก
งั้นต้องมีบททดสอบเป็นเป็นบททดสอบที่บังคับบททดสอบนะสำหรับสำหรับการเป็นวัยรุ่นเทสดีเธอต้องพูดว่า คุณเธอนับ
อะไรของพี่หนีคุณเด้อ
คุณคุณอุนอูนอูนเธอนับนอนหนูอะอุนเธอนับ
ไอยูมิวพูดให้หัวตีพูดเลย
ไม่เกี่ยวอะไร
ต้องพูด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 
สลับ
มิวพูดคำว่าอุ่นเดินนะ ให้พี่ก็ฟังหน่อย
ค่ะกูเจ็บปากมึงก็รู้กูดึงยาง
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับการดึงยางเราพูดได้พูดให้แบบว่าพูดให้พี่ได้ไหมเพื่อความเป็นวัยรุ่นเทสดี
ให้อาญามันพูดหรือพี่เจ็บปาก
เร็วอาญาเราขี่
ย้อนนะย้อนย้อน
เราขี่หัวกันมาตลอดทั้งเกมแค่พูดนิดเดียวเองอุ่นอุ่นอุ่นเธอนับออ่างอุ่นเธอนับ
เออ
ก็อุ่นเธอนะแค่นั้นทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปเป็นวัยรุ่นเทสดีต้องมีเสียงสาม
กูโอ้ย อุ่นเดือ
ไม่ได้ยินอย่าอย่าออกจากมือถือ
กูเอาพี่พี่พูดให้ฟังก่อนขอเสียงยี่สิบแปดวัยรุ่นบ็อกซิ่ง
อ่ะอ่ะ โอเค สวัสดีครับวัยรุ่น อุนเทอร์ดับ
ไม่ได้อ่ะเหมือนนักร้องลูกทุ่งไม่เอาไม่เอาไม่ได้อ่ะเหมือนนักร้องลูกทุ่งไม่เอาไม่เอาเหมือนนักร้องลูกทุ่งไม่เอาไม่เอา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
นี่เดี๋ยวนี้เราหัดเป็นคนบูลลี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ดูพี่ทำลูกเกลือนดี
เธอขาพูดอุนเธอน้ำให้พี่ฟังได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วหนึ่ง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 อาญาปะเอาปะหนึ่งหนึ่งอาญาปะจะได้จบๆไป
ก็เราบอกว่าเราเออเราเดี๋ยวจะอยากเป็นแต่เรา
เร็วเร็วครับ ไม่ได้มันเป็นข้อบังคับมันเป็นข้อบังคับมันเราไม่เคยได้ยินเหรอรัฐบาลเขาบอกว่าถ้าเราอายุถึงสิบสี่เมื่อไหร่อ่ะเราต้องเป็นวัยรุ่นเทสดีโดยอัตโนมัติงั้นงั้นเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไหมเธอเธอก็เก่งในแบบของเธอนะ
เธอก็เก่งในแบบของเธอนะ เคเค